รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เมืองที่เสี่ยงกับการจมน้ำทะเลในอนาคตมีเมืองไหนบ้าง และกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยเสี่ยงขนาดไหนอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ของโลก วันนี้มาชมครับ สภาเศรษฐกิจโลกได้ทำการสำรวจและวิจัยเกี่ยวกับเมืองที่เสี่ยงต่อการถูกจมทะเลในปีค.ศ. 2100 หรืออีกประมาณ 80 ปีจากนี้ไป เหตุเพราะปัญหาอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลต่อระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เมืองหลายแห่งในโลกยุคปัจจุบัน อาจจะต้องจมหายไปในท้องทะเลในอนาคตครับ ซึ่งเมืองที่มีความเสี่ยงสูงสุดอันดับหนึ่งได้แก่กรุงจาการ์ตาเมืองหลวงของประเทศอินโดนีเซียครับ ซึ่งจาการ์ตากำลังจมลงถึง 6.7 นิ้วต่อปี เนื่องจากมีการสูบน้ำใต้ดินมากเกินไปทำให้รัฐบาลอินโดนีเซียมีแผนการที่จะย้ายเมืองหลวงไปที่แห่งใหม่ ซึ่งคาดว่าอาจใช้เวลาประมาณ 10 ปี โดยมีค่าใช้จ่ายมหาศาลถึงกว่า 1 ล้านล้านบาทเชียวนะครับ อันดับที่ 2 คือเมืองลากอส เมืองศูนย์กลางทางธุรกิจและการบินของประเทศไนจีเรีย ซึ่งประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งของน้ำทะเลที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากปัญหาภาวะโลกร้อนครับ อันดับที่ 3 คือเมืองฮุสตัน แห่งรัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งบางส่วนของฮุสตันในปัจจุบันกำลังจมน้ำในอัตรา 2 นิ้วต่อปี จากปัญหาการสูบน้ำบาดาลมาใช้มากเกินไปครับ อันดับที่ 4 คือกรุงธากา เมืองหลวงของประเทศบังคลาเทศ ที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศมาอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ 5 คือนครเวนิสประเทศอิตาลี อีกหนึ่งเมืองในฝันของนักเดินทางท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่ทว่านครเวนิสที่แสนสวยงามแห่งนี้กำลังประสบปัญหาแผ่นดินทรุดต่ำลง 0.08 นิ้วทุกปี จนเป็นเหตุให้อิตาลีเริ่มสร้างกำแพงป้องกันน้ำท่วม ประกอบไปด้วยประตูป้องกันน้ำถึง 78 แห่ง ผ่านทางเข้าออก 3 แห่ง แต่กระนั้นนครเวนิสก็ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 5 ในฐานะเมืองที่เสี่ยงต่อการถูกจมน้ำทะเลในอนาคตมากที่สุดครับ ส่วนกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทย ถูกจัดอยู่ในอันดับที่ 7 ของเมืองที่เสี่ยงจมน้ำทะเล ซึ่งจากผลการสำรวจกรุงเทพมหานครมีปัญหาการทรุดตัวของแผ่นดินมากกว่า 1 เซนติเมตรต่อปี และอาจต่ำกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางในอีก 10 ปีข้างหน้า จึงทำให้กรุงเทพมหานครมีความเสี่ยงอย่างยิ่ง ในฐานะเมืองที่อาจจมหายไปในทะเลในอีก 80 ปีข้างหน้าครับ แหม่ฟังเขาวิเคราะห์วิจัยกันแล้วก็น่าหวาดเสียว แล้วก็อดเป็นห่วงลูกหลานในอนาคตไม่ได้นะครับว่าจะอยู่กันยังไง เพราะกรุงเทพเมืองหลวงของไทยก็ถูกจัดอยู่ในอันดับเมืองที่เสี่ยงต่อการถูกจมทะเลในอนาคตด้วยนะครับ